กองทัพบกไทยดำเนินการผลิตลูกกระสุนปืนเล็กขนาด 5.56 มิลลิเมตร ณ กองโรงงานช่างแสงศูนย์อุตสาหการสรรพาวุธกรมสรรพาวุธทหารบกด้วยงบประมาณมูลค่า 2,800 ล้านบาท โดยโรงงานดังกล่าวได้รับการติดตั้งเครื่องจักรและเทคโนโลยีการผลิตจากบริษัท NORINCO ของจีนและมีขีดความสามารถในการผลิตลูกกระสุนปืนเล็กขนาด 5.56 มิลลิเมตร จำนวน 50 ล้านนัดต่อปีกองโรงงานช่างแสงเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสร้างขีดความสามารถในการพึ่งพาตนเองสำหรับการผลิตและจัดหายุทโธปกรณ์อย่างมีประสิทธิภาพของกองทัพบก โดยโรงงานผลิตลูกกระสุนแห่งใหม่นี้เป็นโรงงานภายใต้ศูนย์อุตสาหการสรรพาวุธ กรมสรรพาวุธทหารบก ซึ่งมีเครือข่ายการผลิตมากว่า 20 แห่งทั่วประเทศ กรมสรรพาวุธทหารบก โดยศูนย์อุตสาหการสรรพาวุธและหน่วยงานในสังกัดเช่น กองโรงงานช่างแสงและกองโรงงานวัตถุระเบิดมีหน้าที่ผลิตและประกอบกระสุนปืนขนาดต่างๆทั้งกระสุนปืนเล็ก เช่น 5.56 มิลลิเมตร และกระสุนปืนพก เช่น 9 มิลลิเมตร รวมถึงผลิตส่วนประกอบต่างๆของกระสุนเช่น ปลอกกระสุนหัวกระสุนและดินส่งกระสุนด้วยเพื่อใช้ในราชการทหาร